นี่คือนวล เป็นหญิงสาวบ้านนอกคนหนึ่ง อายุแค่ 20 ต้นๆ หน้าตาสะสวยแบบบ้านๆ เธอช่วยแม่ทำนา เธอเป็นคนยิ้มเก่ง จิตใจดี วันหนึ่ง เธอได้รู้จักกับพี่ต่อ ชายหนุ่มหน้าตาดีจากกรุงเทพ ที่มาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในหมู่บ้านของเธอ ตอนแรกนวลก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พี่ต่อคอยพูดดี ดูแล เอาของเล็กๆน้อยๆมาฝาก เช่น ดอกไม้ ขนมนมเนย นวลที่ไม่เคยได้รับการเอาใจใส่แบบนี้ จากผู้ชายคนไหนมาก่อน เธอเลยเผลอใจตกหลุมรักเข้าเต็มๆ พี่ต่อชวนไปเที่ยวกรุงเทพ บอกจะพาไปดูห้างใหญ่ จะพาไปนั่งรถไฟฟ้า จะพาไปกินของอร่อย นวลตื่นเต้น จนยอมโกหกแม่ว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนในตัวเมือง ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอไปกับพี่ต่อ ที่กรุงเทพ พี่ต่อพาเธอไปเปิดห้องพักในโรงแรมเล็กๆ บอกจะได้พักผ่อนก่อน ค่อยไปเดินห้าง แต่เรื่องราวก็ไม่เป็นแบบที่นวลคิด พี่ต่อขอมีอะไรด้วย นวลอายมาก ไม่กล้าปฏิเสธเต็มปาก เพราะคิดว่าถ้าปฏิเสธไป เขาจะไม่รัก หลังจากคืนนั้น พี่ต่อก็เริ่มห่างไป โทรน้อยลง จนวันหนึ่งติดต่อไม่ได้เลย นวลกลับบ้านไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย ร้องไห้อยู่หลายวัน จน